เด็ดพ่อ
โอ้ย
เด็ดพ่อเอาเด็ดพ่อเด็ดพ่อเต็มเมียวเอาเด็ดพ่อเต็มเมียวเด็ดเต็มเมียวเด็ดพ่อ
เออเดี๋ยวพ่อมาแล้วลูกนะ
อ๋อ เสด็จพ่อเพคะ
ใครละเนี่ย
หม่อมฉันกนิกาถวายบังคมด้วยเพคะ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 
รับรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยฮะ
อ๋อ
ไปรับรางวัลก่อน
เสด็จพ่อเพคะ
ว่าไงลูกกันนิกา
หม่อมฉันกันนิกาเนี่ยมาหาพอดีว่ามีเรื่องร้อนใจเพคะ
ดีดีดีเลย
อุ้ยเสด็จพ่อรู้ไหมหม่อมฉันกันนิกาเนี่ยมั่นหมายกับเสด็จพี่เหมวัตใช่ไหมเพคะหม่อมฉันเนี่ยยี่สิบชนะสาแล้วครบแล้วเพคะหม่อมฉันพร้อมที่จะแต่งงานแล้วเพคะเสด็จพ่อทำไมล่ะเพคะเสด็จพี่
เออ คือ ถ้ามา พ่อ กำลัง จะบอก โอ้ ย กันนิกา
เพคะ
พูดแบบนี้เนี่ยหายใจทางไหนเนี่ยลูก
โอ้ย เสด็จพ่อ
ครับ
ลองดูรูหม่อมฉันเพคะ
ฮะ หนูพูดจริงเหรอลูก
เพคะ
เอาเอาเอาดูก็ได้มา
ไอ้ จะลงไปไหนเพคะ
รูอะไรล่ะลูก
รูจมูก
อ๋อพ่อก็นึกว่ารูปูแถวนี้
อืมไม่มีหรอกเพคะ
กันนิกา จะมาทำไมไม่ส่งข่าวมาบอกพ่อก่อนพ่อจะได้จัดเตรียมการต้อนรับลูก
ก็หม่อมฉันใจร้อนนี่เพคะเสด็จพ่อไหนละเพคะไหนบอกว่าจะตกจะแต่งหรือป่านนี้แล้วหม่อมฉันยังไม่ได้ตกไม่แต่งเลยเด็ดพ่อได้เอายังไงเนี่ยเด็ดพ่อบอกหม่อมฉันได้ไหมเพคะ
นั่งก่อนนั่งก่อน ตอน ตอนนี้เสด็จพี่เขากำลังจะเดินทางกลับมา
โอ้ยกำลังมา
อ่า
เวลาใกล้ถึงหรือยังเพคะ
เอ้ย
ไอ้ชิบหายมึงใส่ชุดอะไรเนี่ยเข้าวงเข้าวัง ชุดก็ไม่ให้รัดกุมแบบกูแล้ว
มีเสียงคนมาหน้าท้องพระโรง
หาย
มีเสียงคนมา
พี่เขาน่าจะมาแล้ว
แต่ง
ว่าจริงเหรอเพคะ
เอางี้หนูไปต้อนรับเขาหน่อยได้ไหม
แต่ง
ถอด
ให้หม่อมฉันออกไป
อะไร
ถอด
ต้อนรับ
ใช่ครับ
ถอดออกเลย
ได้สิเพคะ
ไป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 ต้อนรับเขาหน่อยหล่อๆนะหล่อๆนะ
หล่อๆเลย
แต่งตัวดีๆหน่อย
แต่งตัวดีๆมองปุ๊บรู้ปั๊บเลย
ราชบุตรเลย
ได้เพคะอุ้ยตายแล้ว
อะไรมึงจะโวยวายอะไร
มึงใส่กางเกงไหนมึงไม่ใส่ไว้ในกางเกงละมึงเอามาใส่ข้างนอกทำไม
เดี๋ยวค่อยไปครับแม่มานั่งกับพ่อก่อนลูกแป๊บนึง
มึงไม่เคยเห็นซุปเปอร์แมนยังไงล่ะ
ทำไม
ซุปเปอร์แมนเขาแต่งอย่างกูเนี่ย
แต่งตัวยังไงการแต่งตัวเป็นยังไง
ไม่ได้เข้าวังมึงใส่มันมันดูทุเรศ
แล้วมึงแต่งเหมือนประหลัดขิกกูยังไม่พูดเลย
แต่งตัวแบบประหลัดขิกกันลูก
มึงไม่รู้แล้วชุดอะไรมึงรู้เปล่า
ชุดอะไร
น้องพ่อสลีป
อะไรอะ
อาหรับ
แม่งเล่นซะ
มุกกู
เล่นเล่นซะเครื่องปั่นไฟดังเลยมึง
มุกเฮียขับอยู่สองคน
กูใส่ไม่ได้อะเออกูกูกูถอดกันนะ
ถอดออกแล้วถอดถอดทุเรศไม่เอา อะไรเนี่ย
ทำไม
ไอ้กิ๊บหายกูว่าใส่เมื่อกี้จะดีกว่านะ
เอาเราไม่มีไวเลสเหมือนหัวหน้าเขา
และไอเนี่ยอะไรเนี่ย
เอางวงช้างไงแล้วมึงคิดดูไม้เขาโตเป็นหมื่นๆทำไมเขาหล่นเขาพังเวลาใช้ดาบสู้กันไม้เขาหล่นก็เสียกูไม่
อะไรมึงจะเอาไม้เก็บไว้ไหน เป็นไงแม่ จังไรวรนิดจิตแจ่มใส
อย่างไรบ้าอะไรล่ะ
หายไม้ตัวนี้มึงใช้คนเดียวเลยนะ
ทำไม
เฮ้ยรับรางวัลจากให้ใครล่ะเอาสิตังเอาอ๋อ
สองคนทั้งคู่ ลักษณะจะชอบลูกช้างกูแน่ๆเลย
ให้รวยๆนะอายุมั่นขวัญยืนใช่นะ
ขอบคุณนะลูกนะ เอ่อ อะไรนะ
ลูกชอบเอาถอดให้ลูกเขาไป
ลูกชอบงี้เหรอ เอามาสองร้อยขายให้เลย
ร้อนเงินขนาดนั้นเหรอ
หยอกหยอกหยอกรู้จักให้รางวัลตั้งแต่เด็กเลยดีมากลูกโตขึ้นจะได้ไม่เขินลูก
เดี๋ยว
หัดไว้
มีใครมาหรือยังเพคะ
น่าจะมีคนมาแล้ว
เด็ดพ่อ
แน่นะเพคะ
พี่เข้ามาแล้วไปต้อนรับหน่อย
มาแล้วเดี๋ยวหม่อมฉันออกไปต้อนรับเองอุ้ยตายแล้วแม่คะไม่เจอหน้าเจอตากันตั้งนานไม่รู้ว่าป่านนี้จะสูงหล่อขนาดไหนเด้แต่ว่าอยู่ตรงไหนนะ
ไปลูกไป
เก็บตังค์ก่อน
โอ้โห
เอ๊ะ เสด็จพี่ มาแล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในทำไมต้องให้ออกมาต้อนรับ อยู่ไหนกันนะ
หัวอะไรวะ
เมืองนี้เลี้ยงนกกระจอกเทศด้วยเหรอ
เสด็จพี่ เสด็จพี่อยู่ไหนเพคะ
อยู่นี่จ้า
หม่อมฉัน กันนิกาออกมาต้อนรับ
มึงจะไปก้มอะไรขนาดนั้น
มึงไม่บอกว่าจะถีบล่ะ
หายมึงจะละหมาดยัดเขาเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห กูก็เข้าไปไงกูสงสัยว่าคือใคร
อุ๊ยตายแล้วดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวอุ้ยเสด็จพี่เพคะมองตั้งแต่ตีนจดหัวหัวจะ
อ่ะเดี๋ยว
ฮะ
เธอเข้าใจอะไรผิดแล้ว
ทำไมอะ
อันนี้ไม่ใช่ตีนจ้ะ
อะไร
ตีนอยู่นี่นี่ตีน
อ๋ออุ้ยอ๋อเหรอ
จ้ะ
อ๋อแต่ทำไมหน้าเหมือนจังเลยนะคะเนี่ย
เหมือนเหมือนใครอะ
เหมือนตีนนะจ๊ะ
อีแป้ง
ฮะ
มึงนี่มันตอแหล่ทุกที่จริงๆเชียว
อ้าวแม่เสด็จพี่เพคะ
โอ้ย
หม่อมฉันเองจำหม่อมฉันได้หรือเปล่าหม่อมฉันกันนิกาเองเพคะเป็นพระคู่มั่นที่มาวันนี้ตั้งใจเลยว่าจะพาเสด็จพี่ได้มา
โอ้ยเฮ้ยไอ้เจ็บ
ชิบหายอย่างนี้อยู่ทำไมล่ะ
ยิบหอย
เสด็จพี่
แขกตังไร
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นไรอ้อยแบบ
เสด็จพี่เห็นมาวัดใช่ไหมเพคะหม่อมฉันกันนิกาเป็นพระคู่มั่นไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเรือนหอกันเลยดีกว่าไปหาเสด็จพ่อเดี๋ยวบอกเสด็จพ่อว่าเราจะแต่งงาน
อะคืออะ อะคือ อะเดี๋ยว
สบายเลยจิบ
กันเสด็จพ่อเพคะหลบ หลบหน่อยเพคะหลบหน่อยนี่เสด็จพี่เพคะตกลงเนี่ยเราจะแต่งงานกันหรือเปล่าหรือว่าจะเข้าหอเลยเพคะถ้าเกิด
เออ เออเอา
อะ
ว่าจะเข้าหอเลยเนี่ยก็ได้นะเพคะหม่อมฉันเนี่ยพร้อมเสมอเอาไง
เออ จิบเอา
อะ
เพคะหรือว่าเสด็จพี่จะทับตรงนี้ถ้าเกิดว่าทับตรงนี้ก็ได้นะเพคะหม่อมฉันไม่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพระองค์
คือ
โอ้
โอ้โห ลูกอมลูกอมกูกระเด็นฟังก่อน
อะไร
โอ้โหไม่ได้ฟัง
ฟังอะไรนะเสด็จพี่มา
โอ้
อ่ะเหี้ยเข้าไปเลย
เอ้ย
โอ้
เฮ้ย
จิบหายไม่ใช่ถ้ำ
อะไรกันเนี่ย
ให้ไขว่ไปไขว่มา
ทำไมเพคะ
กนิกาทำอะไรอะลูก
อ้าวนี่ไงเพคะเสด็จพี่เหมวัต
ไหน
เอานี่ไงเพคะ
คนไหน
นี่ไง นี่ไง
หนูไม่หลบพ่อจะเห็นไหมล่ะลูก
ก็หม่อมฉันหลบอยู่เพคะ
ไม่กนิกาเอาโอ้ยไอ้ไอ้เวรนี่
อะไรเรา
ทำไมตาต่ำขนาดนี้อันนี้ไม่ใช่เสด็จพี่เหมวัต
เอ้าก็แต่งตัวดูสง่างามจะตายเพคะ
สง่างาม
งาม
ไม่
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เหมวัตอันนี้ขี้ข้าเหมวัต
พระเจ้าค่ะ เอ๋เอ๊ะ ต้นตีน
อ่า
เพิ่งนึกเพิ่งนึกขยงเหรอ
นี่
นี่มึงถีบลูกกูขนาดนี้เลย
มึง นึก
กูถามจริงมึงไม่คิดจะเอามือตบกูเลยเหรอจะใช้ตีอย่างเดียวเลยใช่ไหม
มือมันสูงไป
โอ้โห
โอ้โห
มึงนี่ทะลึ่งนะเนี่ย
ลงไปสกปรก
มึงนี่ดูถูกเขาลงมา
มึงน่าจะขยงตั้งตรงนู้นแล้วนะ
นี่แย่หมี
ลงมา
แต่พ่อไม่บอกผมฉันน่ะ
เยี่ยนี่ เห็นไหม
อวยพรเสด็จพ่อเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ดูหน้าดูตา
พรแต่ประเสริฐจงเป็นของเจ้าเธอลูกชายของพ่อ
เป็นกูละพุ่งเหลาชาเรียบร้อยเลย
มาก็ดีแล้ว
มันไม่ทัน
วันนี้มีเรื่องสำคัญพ่อดีใจนะที่ลูกกลับมาแต่ที่ดีใจกว่านั้นคือตอนนี้คู่มันที่เคยมั่นหมายกันเอาไว้กันนิกาตอนนี้เขามาทวงงานแต่งงานนี่อยู่นี่แล้วลูกกันนิกานี่พี่เห็นมาวัด
เสร็จพี่ ถวายบังคมเพคะ
เมื่อกี้ไม่ไหว
อีแป้งนี่ชวนเล่นไฮโลไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
แม่งยักษ์ลงต่ำอย่างเดียวเลย
เสร็จพี่ โอ้
อืม
เสร็จพี่
เขาจะกินข้าวของฉันเหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ อันนี้เป็นการทักทายของเมืองเขา
แต่พี่ไม่รับไหว้หม่อมฉันน่ะถวายบังคมเพคะ
อยากออกเหรอลูก
ออกซิเจนเหรอพะยะค่ะ
ใช่หายใจไม่ออก
อ๋อ คิดดีไม่ได้เลยคณะเนี้ย
แล้วยังไงต่อพระเจ้าค่ะพระกุมารแล้วคือ
วันนี้มาดีก็ดีแล้วมั่นหมายเลยมั่นเอาไว้เลย
มั่นเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
มั่นเลย
พูดจะดีเหรอเพคะ
สวมแหวนเลย
มั่นเลยเหรอ
มั่นเลยลูก
ทำไมหล่อจังเลยล่ะเพคะ
หล่อไหม
ทางนู้นจะทำยังไงล่ะ
หล่อ
หล่อเหมือนพ่อ
กลับมาถึงเมืองเจอคุมัน
นั่นนะสิ
เรียบร้อยจริงๆ
ไม่ต้องบีบเลยลูกไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นเลยเหรอเพคะ
ลีลาเหลือกำเหลือเกินจริงๆ
ที่ชื่อว่ากัน นิกา คำสั่งชี้ชัด ของราชา จะต้อง วิวาห์
โอ้ยพ่อละเหนื่อย
สวมสิเพคะ
นี่ อะไร
มึงมองอะไรเนี่ย
มองโทรทัศน์ขาวดำ
กลับมาถึงเมือง
สวมแหวน
เจอคู่มั่นที่ชื่อว่ากัน นิกา จะร่วมวิวาห์ กับตาหวาน สุดจังคันคันใจข้า ไม่อยากมั่นดอกแต่ก็ต้องดัด
ลิเกบทบาท
เพราะมิกล้าขัด บิดา
สวมแหวนเสียวันนี้เลยลูก
สวมเลยเพคะ
สวมเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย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 
สวมแหวนเหี้ยร้องคางอ่ะ
อ้าว
นี่มึงขยันที่ประคู่มันลูกกูจริงๆเลยเนี่ย
แล้วก็ไม่เข็ดตีนด้วย
เนี่ยเดี๋ยวพอมึง
เนี่ย
ฮะ
มึงว่างงานมึงซื้อจักรยานถีบที่บ้านให้หนำใจเลยนะ
เออ ให้เกียรติเขาหน่อยสิ
เดี๋ยวจะไม่เห็นเป็นจักรยานว่าถีบนะเดี๋ยวเห็นเป็นมอไซค์
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กระทืบ
เฮ้ย ทำไมกูจะร้องไม่ได้ก็แหวนมันครับอะกูไม่เคยใส่
โอ้
เอาแหวนครับ
อ่า
เอาลองดู
เอาลองทำดิดูดิ
กูเคยใส่ที่ไหนล่ะ
มันเคยพาบาทไม่เคยได้ไงอ่ะ
มิก็ยังไม่เคยมั่น
เออลองทำดิ
กูไม่เคยใส่แหวน
เอาครั้งแรก
มั่นก็ถอนไปแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยมันครับเนี่ยทำยังไงล่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
สักครู่สักครู่
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ย อุ๊ย โอ้
ลอย น้ำลายเรามีประโยชน์
ใช้น้ำลายเหรอ
เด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 ลูก
เออ
อ๋อ
สวมเสร็จแล้วเอางี้ไม่เสียเวลาเลยดีกว่าแต่งงานเลยดีกว่า
แต่งเลยเพคะ
แต่งเลย
ขอเดชะพระองค์ท่าน ตอนนี้กองทัพของม่านมานาเลติดหน้าเมืองแล้วพะยะค่ะ
มามาในกีฬากองทัพ ขอเดชะ การศึกการสงครามบ้านเมืองย่อมสำคัญกว่าก็หม่อมฉันขอไปทับก่อนแต่งพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้เพคะหม่อมฉันมาแล้วทัพมาทีหลังฉะนั้นแล้วต้องแต่งก่อนทัพเพคะ
ทับก่อนแต่ง
แต่งก่อนทัพ
ทับก่อนแต่ง
แต่งก่อนทัพ
โอ้ย จะมาเถียงอะไรกันเนี่ยเมืองจะแตกอยู่แล้วเดี๋ยวทัพเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวก็ได้แต่งเหมือนกันแต่วันนี้ต้องยกกองทัพก่อนถ้าอย่างนั้นวันนี้พ่อมอบหน้าที่ให้กับเจ้าเป็นนายทัพยกกองทัพออกตัดศึกม่านมันนะเลย เดี๋ยวกลับมาค่อยแต่งนะลูกนะ
จะดีเหรอเพคะ
รอพี่นะ
โชคดี
เสด็จพี่
รอให้แห้งตายเหี่ยวตายแล้วเฉาตายไปเลย
กลับมาชนะทัพขอสิ่งใดพ่อจะยกให้หนึ่งข้อ
ได้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
ไปไปไปเดี๋ยวพ่อ
ผมฉันอยากจะแต่งอะผมจะไม่อยากให้ไปเลยอะ
เดี๋ยวไปอยู่นี่ก่อนเลยเดี๋ยวเขามา